สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ วันนี้เป็นรอบที่สองที่เราจะออกไปส่งทุเรียนกันนะคะ เมื่อเช้าเราไปส่งแล้วรอบนึง นี่เป็นรอบที่สองนะคะ ออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆ ตอนนี้ทุเรียนจะเหลือเป็นไซส์ 4 โลขึ้นไปนะคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ไปตัดมาเมื่อเช้าหนีฝนมานะคะ ไปตัดมาเมื่อเช้า เมื่อเช้าแดดออกจ้าเลย เรารีบไปตัดนะคะ ตอนนี้เราก็แพ็คส่งแล้ว แล้วใครที่ยังไม่สั่งนะคะ ก็รีบสั่งเข้ามานะ FC ขอบอกว่าทุเรียนของเรานะคะ จะมีถึงวันที่ 15 ก็คือจะหมดแล้วนะคะ ก็จะหลงเหลือก็จะมีไม่กี่ลูกนะคะ จะมีไม่เยอะ ใครที่ยังไม่สั่ง ใครที่ยังสนใจนะคะ ลังเลก็ลองเข้ามานะคะ ลองสั่งเข้ามาดู ตอนนี้จะเหลือใหญ่ๆทุกลูกแล้วนะคะ ลูกเล็กๆโลกว่าไม่มีแล้ว สำหรับ FC ที่ได้รับไปแล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้กรีดเช็คเนื้อดูก่อนนะคะ เพราะว่าของเราตัดเสร็จเราก็แพ็คส่งเลยนะคะ บางทีเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันอบอ้าวเนาะ ฝนไม่ตกแต่อบอ้าว บางทีแพ็คอยู่ในกล่องในลังการขนส่งก็อบ ก็อาจจะทำให้ทุเรียนสุกก่อนที่เราเขียนบอกไปนะคะ สำหรับใครที่ได้รับไปแล้วนะคะ ก็มี FC หลายท่านที่ตอบกลับเข้ามาก็บอกว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ คือแบบว่าการขนส่ง คืออันนี้เราไม่ได้โทษใครเนาะ ก็จะขอบอกก่อนนะคะ เพราะว่าของเราเราตัดเสร็จเราแพ็คส่งใช่ไหมคะ แล้วขนส่งก็อาจจะใช้เวลาในการเดินทางก็นานพอสมควรนะคะ วันสองวันนะคะ ก็จะอยู่บนรถ น้องๆก็จะอยู่บนรถ อาจจะโดนกระแทกบ้าง โดนความร้อน โดนอะไรบ้างนะคะ แล้วพอแต่ละพื้นที่อ่ะแออัดก็จะการขนส่งช้าไปหน่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย คือได้รับสินค้าไวมากนะคะ FC แต่ถ้าแบบว่ารับไปแล้วถ้ามีปัญหาอะไรผิดพลาดประการใดนะคะ หลังบ้านก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ FC ปีหน้าจะขอแก้ตัวใหม่นะคะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ FC สำหรับทุเรียนภูเขาไฟของเรานะคะ ในหลังบ้านเอามาลงคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าหลังบ้านไม่มีโอนมัดจำนะคะ ไม่มีโอนเงินก่อนนะคะ วันที่เราจะส่งของนะคะ เราจะทักไลน์หานะคะ หรือบางที FC ทักแอดไลน์เข้ามานะคะ ก็จะมีการพูดคุยถ่ายรูปสินค้าให้ดูตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีการโอนเงินกันตรงนั้นเลยนะคะ เราค่อยส่งสินค้าให้ เราไม่มีจอง เราไม่มีโอนเงินมาจองสินค้าก่อนนะคะ เพราะว่าของเรามีช่องเดียว โอนเงินก็ชื่อเดียวนะคะ เบอร์โทรก็เป็นเบอร์เดียวนะคะ ก็คือ 0622253979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะไลน์นี้เท่านั้นนะคะ FC ถ้าใครที่แอดมาไม่มั่นใจก็ทักถามก่อนหรือโทรมาถามก่อนนะคะ ก็จะมีน้องๆรับสายอยู่นะคะ ทักเข้ามาถามก่อน เพราะว่าเราไม่มีการโอนมัดจำสินค้านะคะ ไม่มีการโอนมัดจำทุเรียน ไม่ว่าเป็นทุเรียนเป็นชานะคะ เราไม่มีการโอนมัดจำนะคะเราตัดวันนี้มีออเดอร์มา เราตัดวันนี้ เราจะทักหา FC แล้วคุยกัน เราก็ถึงจะมีการตกลงกันตรงนั้นนะคะ ไม่มีการจองล่วงหน้า ไม่มีโอนเงินมัดจำนะคะสำหรับช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ขอย้ำไว้แบบนี้นะคะ เรามีเบอร์เดียว มีไลน์เดียวนะคะ แล้วก็โอนชื่อ โอนเงินก็มีชื่อเดียวนะคะ แต่เราใช้2ธนาคารนะคะสำหรับใครที่เคยสั่งสบู่สั่งชากับเราแล้วก็จะรู้นะคะ FC ส่วน FC ที่ยังไม่รู้ก็คือ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะบอกให้ทราบกันนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาลุยที่ทุเรียนกันอยู่นะคะ ก็ชาเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้วันนี้เดือนกรกฎาวันที่ 11 นะคะ4พูดผิดค่ะ 3 แถม 1 ราคา 1,050 บาท แล้วก็สบู่ 10 แถม 2 790 บาทนะคะ ตอนนี้ทานชาคู่กับทุเรียนได้ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดไม่มีข้อห้ามนะคะ ทานชาคู่กับทุเรียนได้ความอร่อย ทานไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยลดนะคะ ทานทุเรียนเสร็จก็ทานชาต่อได้เลยนะคะ FC 3 แถม 1 ในราคา 1,050 บาท สบู่ 10 แถม 2 ในราคา 790 บาท จัดส่งฟรีค่ะ ตอนนี้ฟรีๆไปเลยคู่กับทุเรียนนะคะ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ 0622253979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888J เล็ก 2 ตัวนะคะ ย้ำนะคะ รายเดียวเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะสำหรับช่องหลังบ้านทนายลุงพล แต่ที่จริงอ่ะเราใช้หลายเบอร์ แต่ว่าเบอร์ที่เราใช้ขายของ คือจะพูดว่าอะไรอะที่เราขายทุเรียนตรงนี้ดีกว่านะคะ เราจะขอใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ แต่บางไลฟ์หลังบ้านก็จะให้เป็น 2 เบอร์ในช่องทางในการติดต่ออยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีเบอร์ 0622253979 แล้วก็ไลน์ ID Line 777888 J เลข 2 ตัว แค่นี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีกระแสมาเยอะมาก หลังบ้านไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ ก็คือต้องย้ำ FC นะคะ ถ้าช่องของหลังบ้านเนี่ยจะมีไลน์เดียว แล้วก็มีเบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้น ย้ำอีกทีนะคะ ไม่มีการโอนเงินจองทุเรียนล่วงหน้านะคะ ของเราหมดเราก็จะบอกนะคะเราสวนเราหมดแล้ว เราตัดไม่มีอะไรให้ตัดไม่มีอะไรหลงเหลือแล้ว เราก็จะบอกนะคะ ก็อย่างเหมือนที่เราบอกว่าตอนนี้ FC จองเข้ามาโลกว่า 2 โลกว่า ตอนก็คือช่วงแรกวัน 2 วันแรกเราตัดให้ได้ใช่ไหมคะ พอวันที่ 3 ที่ 4 เราเริ่มหมดแล้ว เราก็จะมี 4 โล 5 โลอัพขึ้นไป อันนี้ก็คือบอกกันตรงๆเลยนะคะ คือทุเรียนของเรา100 กว่าวันทุกลูกนะคะ คือแก่จัดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ยังสนใจทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อย่าลังเลนะคะ ตัดสินใจโทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลย หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ เราจัดส่งทุกวันทุกรอบนะคะเราไม่ได้ค้างออเดอร์นะคะ แต่ถ้าฝนตกก็อาจจะค้างนะคะ ต้องรอให้แดดออกจะจัดเราค่อยไปตัดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ตัดตอนที่ฝนตกนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ ถ้าติดด่านก็แวะทานทุเรียนกันก่อนนะคะ FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ